สวัสดีครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาบ้านหม้ออีกครั้งครับ วันนี้มาที่ร้าน A เทคนิคเลยครับ จะมาดูสินค้าที่ A เทคนิคครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ครับหน้าร้าน นี่ครับพวก mix มี mix ของ MBA นะครับ เรียบราคาตามป้ายนะครับ ตัวนี้ราคาย่อมหน่อยครับ ตัวนี้ก็นะครับ 5,900ครับใหญ่ขึ้นมาซาวควีนนะครับ MBA G12 นะครับ 7,500นะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในครับ โอ้โหราคามีแต่น่ารักครับ เล็กๆก็มีครับ900ครับตัวนี้ น่ารักครับสำหรับเริ่มต้นเล่นครับ ง่ายๆครับ สีขาวสวยดีครับตัวนี้ สวยมากสวยมากสวยมาก เยอะแยะนะครับหลากหลายครับปรี A เทคนิค ราคาจับต้องได้นะครับสำหรับ คนที่จะเริ่มเล่น My NPE นะครับตัวนี้ A1 ก็มีครับ กระทัดรัดดีครับสีสวยนี่ครับ สีสวย นี่ครับ เราลองมาดู power amp บ้างครับ ตัวนี้ราคาสวยครับหน้ามีเนียม PA 603นะครับของ A Technic ครับ นี่ครับ นี่ครับ power amp power amp โอ้โหหม้อแปลงลูกเบิ่มครับตัวนี้ นี่ครับ ราคาตามป้ายเลยนะครับ A Technic สวยๆครับ นี่ครับโอ้โห สวยสวยสวย มาได้นะครับที่ตลาดบ้านหม้อครับ ถ้าใครหาอยู่ครับ วงเล็กๆก็มีนะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากครับ อย่างลึกครับลึกมากครับ นะครับติดป้ายครับ นี่ครับเดี๋ยวลองเข้าไปคุยกับ ที่ร้านนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ที่เอเทคนิคนี่ของเอเทคนิคอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ ใช่ครับก็มีหลายยี่ห้อครับ
ครับ
ขายรวมกันหลายยี่ห้อ
ตามงบลูกค้าเลยใช่ไหมครับอยากได้
ตามงบลูกค้าครับ
แบบไหนแบบไหน
ใช่เซ็ตราคาได้ครับ
แหละ อ๋ออย่างนี้พอจะทราบราคาชุดเล็กๆได้ไหมครับพอฟังได้พอปาร์ตี้ในบ้าน
ชุดเล็กๆก็ ในบ้านก็4-5 พันอย่างนี้ก็ได้นะครับ
4-5 พัน
แล้วก็ อัพขึ้นเรื่อยๆครับ
ใหญ่ๆจนออกงานเลยใช่ไหมครับอย่างนี้
ออกงานถึงจนถึงหลัก4-5 หมื่นหรือหลักแสนเลย
อ๋อหลักแสนก็ได้จัดให้ได้เลยใช่ไหมครับ
จัดได้ตามงบตามความต้องการครับ
ครับผม นี่ครับ อ่า เดี๋ยวจะขอพี่เขาลองฟังเสียงสักนิดนึงนะครับผม
ได้
เดี๋ยวลองฟังเสียงครับลองฟังเสียงเลยครับ โอ้ จุกๆครับ โอ้โห สะเทือนครับบอกเลยนะครับสะเทือน
ครับ
ครับผมตู้สูตรอะไรครับเนี่ย
อันนี้สูตรออเดอร์6ครับ
ออเดอร์6
ออเดอร์ 6
โหเสียง ออเดอร์6เสียงเขา
สูง 60ลึก75เซนติเมตร
อ๋อครับ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งใช้ในผับในบาร์เน็กโซ
เอ้ามันต่างกันเนี่ยครับในผับในบาร์
อันนี้ใช้ในงานกลางแจ้งอย่างพวกฉายหนังกลางแปลง
ครับ
ส่วนเน็กโซจะใช้ในผับในบาร์ในห้องปิด
เสียงมันจะออกคนละแนวใช่ไหมครับ
ใช่ คนละอย่างกันครับมันจะดังต่างกัน
อืม ครับ แล้ว
ส่วนข้างบนก็จะเป็น15 sub 15 นิ้ว อันนั้นเป็นหน้าเปิดอันนั้น
อ๋อ
อยู่ 7,500
โหเสียงถ้าใครมีโอกาสลองมาฟังนะครับ
อันนี้ PS 15ของทางร้านคู่ละ 7,000 บาทครับผม
แน่นมากครับจะหายใจไม่ออกครับผมต้อง ขอเขาปิดก่อนครับไม่ไหว โอเคครับผม ขอบคุณมากครับยังไงขอเดี๋ยวมีน้ำบัตรไหมครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ครับผม
ครับผม มีครับมีครับผม
นี่นะครับ A-เทคนิคนะครับ เข้ามาได้ครับใครสนใจเครื่องเสียง ครับผม ยังไงขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับผม